ฮ้ยเจอหนูครับคุณน้องโอ้ย โอ้ย นี่นะครับโอ้โหเราได้หนูมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกินกันเลยนะครับ อัดคลิปอยู่ นี่ครับผมเราก็จะมาย่างหนูกันเลยนะครับวัยรุ่นโอเคนะครับวัยรุ่นเราก็จะจับขึ้นมาแบบนี้แหละครับผมเอาหนูใส่ก่อนเลยนะครับผม ปึ๊บ ร้อนร้อนนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้นะครับเนี่ยไอ้พวกที่เหลือเนี่ยเครื่องที่เหลือเราก็จะมาโป๊ะโป๊ะไว้ข้างบนนี้นะครับโอเคครับ ย่างหนู ย่างหนูสูตรไบรอั้น ดูนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไง หนังเน้นๆเลยครับคุณดูดูนะ สุดยอดเลยคนดูสุดยอดกินกรอบกรอบเนื้อดีมาก เนี่ย ดูเนี่ย จิ้มกันนะจิ้ม Very good.